สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดแม่กลองครับ จะไปซื้อปลาทูสดๆมาทำฉู่ฉี่กินครับ แล้วเราจะไปแวะทำกันที่ ดอนหอยหลอดครับ บรรยากาศครับ ไปกินบรรยากาศด้วยครับ เดี๋ยวไปหุงข้าวแล้วก็ทำฉู่ฉี่ปลาทูกินกันครับ อาจจะ ซื้อหอยแมงภู่ไปย่างกินด้วย มาถึงแล้วครับ ตลาดแม่กลอง
แล้วไปกดล็อกรถยัง
ยัง
ได้ได้รีโมทรถเข้าไปไหนวะ
เดี๋ยวเราเข้าไปหาซื้อปลาทูกันครับ นี่ครับ ถูกใจอันนี้แล้ว เดี๋ยวซื้อ เจ๊นงเลือกให้ผมดิ ปลาทูเนี่ย เออเอาสักโลนึง เอาตัวอ้วนๆสั้นๆเนี่ย อ่า
ลูกค้าขอถุงค่ะ มันสั้นๆเป็นๆเลย
เออเออเออ
พุงปลากระพงก็มีนะทำแล้ว ต้มมาแล้วตักได้เลย
ได้แล้วมั้ง โลหนึ่งได้ยังได้แล้วก็
ยังไม่ตายเลย ตัวมันใหญ่มาก
อืม ยกหน่อย โอ้ย ปลาตัวเบ้อเร่อเลย นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ไข่ปลา
ใส่ปลาเดียวเกียวอ่ะ
ใช่จ้ะ
โอ้
อันนี้สองร้อยแล้วมีร้อยหนึ่ง
อันนี้หนักเท่าไหร่จ๊ะ
แล้วมีร้อยห้าสิบสองร้อยสี่
อ๋อ โอ้ นี่ครับไข่ปลาเดียวเกียวครับ เดี๋ยววัน
ถ้ายังไม่ทำก็ต้มไว้ก่อนได้อร่อย
อืม ตอนนี้เนื้อปลาอ่อน
อันนี้เนื้อเก๋าอันนี้เนื้อกระพง
เนื้อเก่าโลเท่าไหร่ครับ
สองขีดร้อยโลละห้าร้อย
โอ้เนื้อล้วนๆนะเนอะ
อันนี้โลสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้พุงปลากระพงร้อยสี่สิบต้มมาแล้วทำได้เลย
อืม นี่โทงเทงอ่ะ
ใช่
อืม นี่ครับปลาทงร่ม โอ้เนื้อน่ากินเดี๋ยววันหลังค่อยมาซื้อครับ
จ้ะ
อืม ปูก็มีนะครับ โอ้ยน่ากินครับปู อืม
ตามปี๊บน่ากินนะ
น้ำตาลปี๊บก็สวยน่ากินโลสามสิบเอง
เออ
ถูกกว่าบ้านเราอีก
ว่าเรามันไม่แท้เดี๋ยวกันนี่ไว้
บ้านเราใส่น้ำตาลทรายเยอะยิบเป่งเลย
อืมเอาสักสองอันนะ
เอาไหมเนี่ยเอาไว้ใช้
จะไปทำจะไปทำไส้ขนม
เออ
จะทำไส้ขนม
สีน่ากินนะ
จะทำขนมเข่งน้ำตาลปี๊บเออสีมันนั่นไง
ไม่ซื้อปูกินนะ
สองโลพอนะ
ปูเป็นๆเลยนะ
สามโลเลย สามโลนะอันนี้นะ
นี่ที่ตลาดแม่กลองนะ
มาซื้อถึงที่ตลาดแม่กลองบ้านเราก็มีสวนมะพร้าวไอ้เป็นเดี๋ยว
เออ บ้านผมเองก็มีแต่แพงกว่านี้ อืม
ขอบคุณนะคะ
ไปไปเดินเที่ยวกันต่อ เอากุ้งมาเอา นี่ไงแม่ปลาอินทรี โอ้ย นี่สดไม่แพงด้วย ตัวเบ้อเร่อเลย หมึกไข่ก็มี อย่างนั้นน่ากินดีนะ
อืมเนื้อหนา
เมื่อวานผมมาซื้อปลาร้านเนี้ยไปสดดี
ปลาโขงอินทรีสดน้ำดอกไม้มี
อืม
ปลาไหลจระเม็ดดำปลาโอ โฉมงาม หอยจ้อมี
เนี่ยเมื่อวานซื้ออย่างเงี้ยไปก็ซื้อเงี้ยจมงามเนี่ยอร่อยดีนะ ครับขอบคุณครับ
อันนี้ห้าสิบอันนี้สามโลสองร้อยจ้ะ
เอาสองโล
เอาสองโลพอนะ
เออสามโลเดี๋ยวไขมันมันจะมากไป
อ่าอันนี้ยังไม่เหมือนนางรม
นางลมไขมันเยอะกว่าเหรอ
อ่าหอยทั้งหมดนางรมเยอะกับเพื่อน
อ๋อ นะ
แขกนะ
เอาไขมันไปให้ตาแขก
ตาเล็กไม่อ้วนตาเล็กอ้วนแล้วแต่แขกไม่อ้วน
ทั้งหมดเอาหอยทั้งหมดแบบไข่ไข่นกกระทาเยอะกับเพื่อนไข่ทั้งหมด
เออเขาบอกไข่นกกระทามันเยอะ เลยไม่กล้ากินเลยธรรมดาเมื่อก่อนชอบกิน
หอยนี่หอยนางรมทั้งหมดหอยนางรมเยอะกับเพื่อน
อ๋อ นี่เนื้อปลาล่ะ อืมเนื้อปลากาย
อร่อยแล้วก็ไข่มันดีไข่เค็ม
พอแล้วนะครบแล้ว หอยแครงก็มีนะครับ เป็นๆเลยครับหอยแครง นี่ ปลาทูนึ่งที่นี่ออร่ามันแรงเลย ครบแล้วครับกับ ไปไปเราไปดอนหอยหลอดกันต่อครับ แล้วนะครับดอนหอยหลอดครับ
และคือจ้องเที่ยวตะเล็กอะดอยหลอด
<laughs> นี่ครับ
ตะอำ
สวนอาหารลุงขันแล้วก็เลี้ยวฝาเข้าไปเลยครับ นี่คือ เดี๋ยวตรงนี้มีที่ไหว้พระด้วยเขาเรียกอะไรนะศาลหลักเมืองครับ มี
กรมหลวงชุมพร
อยู่ฝ่ามือ
ตรงนี้มีป้อมตำรวจอะไรนะ
ศาลกรมหลวงชุมพรแล้ว เนี่ยผมบอกโอ้ยน้ำลงอยู่ครับทะเลน้ำแห้งเลย
อ่ะแล้วที่แรกเราไม่ไปที่ไหนนู่นไม่มีที่นั่นนะไม่มีที่ไหน
ตรงนู้นที่เอกชน
ที่ไหนไหนนู่นนะ เหรอ ตรงนี้
ร้านอาหาร
อาหาร
แล้วเราจะหาที่จอดรถเจอไหมเนี่ย
อืมขนาด
รถเยอะเลย
เออว่าไม่นั่นไงวน
นี่ขนาดไม่ใช่วันหยุดนะเนี่ย
วนก่อน เออ วนก่อน
อ่า
อ่ารถตู้ออกแล้วแต่เล็กบอก
ได้แล้วรถออก
ท้ายเข้าเลยเสร็จกูเสร็จกู
มากระดวงเลยครับ
เออนี่ไม่ใช่วันหยุดไม่ใช่วันหยุด คนก็มาเที่ยวนะ มีหลายตู้เลยก็เหมามาเที่ยวกัน
เดี๋ยวเราเอา เอาท้ายเข้าไปดีกว่า
ต้นโพ
โอ้ เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาออกไปก่อนดิ
คันนี้มาจากสุ
คันนี้เขาก็จะออกเหมือนกันเนี่ยเขามาด้วยกัน
สุพรรณบุรี ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังแห้งกำลังขึ้นมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปหาทำเลก่อนครับ ดูซิว่าตรงไหนจะมีทำเลเหมาะเหมาะมั่งครับ <laughs> หาที่ร่มๆดีกว่า ตรงนี้ไหม เอาตรงไหนดีอะ เนี่ยล่มดี
เจ๊น้องฟักใต้ประตูเหรอ
อืม
เดี๋ยวฉันเดินมีรอบก่อนเอากระดาษมา
เดี๋ยวก่อนไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องเดี๋ยวมีวิธีการฟักเราจะโชว์การฟักด้วย
ฟักแล้ว
เออฟักแล้วงั้นเดี๋ยวผมมาส่องใกล้ๆ เออเจ๊น้องทำ เจ๊น้องมีช้อนป่ะมีช้อนแตนเลสป่ะ
มี
อาหยิบมาให้เจ๊น้องทำกัน
ทำไมก็ทำไงให้ช้อนฟักกันเลย
เออเออเออ เอาหยิบช้อนมากันนะ ความจริงเราฟักแบบของเรามันก็ง่ายนะ
เออคนโบราณอ่ะมันเดือดร้อนเนี่ย
เออ ไม่ต้องไปใช้ช้อน
อยู่ไหนอ่ะ มีนะอยู่ไหนอะช้อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ยิ่งที่หลงที่ลืมเนี่ย
ไม่ต้องหรอกไหม นี่
เนี่ย อืม
ไม่ต้อง ฟักแบบเดิมเราดีกว่า
โอ้นี่ก็มืออาชีพอะเนี่ย พี่โน
ฮะ
เขามืออาชีพอยู่แล้ว
กว่าเราจะแก่ขนาดนี้เราผ่านประสบการณ์มาเท่าไหร่แล้ว
อืม อืมฟักให้เลี่ยม ดึงออกมา
อืม
ถ้าเป็นปลาไอ้นี่นะพวกปลานิลน่ะใช้ช้อนน่ะดีเลี่ยมดี
อืม
ถ้าเป็นไอ้นี่ค่อยๆดึงออกมา ทั้งหมดอ่ะ
ปลาทูมันสดดีจริงๆนะ
เออ
อ่ะเฮียโต๊ะดำมา โต๊ะตั้งกับข้าวมาเอ็งเอาลงไปเหรอ ตัวเล็กอ่ะ
เออ
เอาลงไปเหรอ
โอ้เยอะไป เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันล้นเอามานี่
บอกนี่ช้อน
อ้าว โอ้
กูเล็กไปใช่ป่ะ เอาเอาเอาใหญ่ๆไปเลยเดี๋ยวข้าวใหญ่
เออยาง เจ็บตีซะเยอะเลย
คนละสองช้อน
กินหากลางวันก็กินอะไรต่ออะไรไปแล้ว
เนี่ยอยากกินน้ำ น้ำเป๊ปซี่ไอ้นี่น้ำเป็นอะไรน้ำขวดอ่ะ ไม่ถึงว่าอยาก อยากจะหง
ข้าวยี่ห้ออะไรเนี่ย ตาชัด
หอมมะลิป่ะหอมมะลิอ่ะ
มันนี่แหละ
เท่าไหร่สี่ห้าสิบ
สี่สิบห้าบาทหรือไง อากาศดีจังเลยนะ แต่มันแต่มันแบบเอาอ้าวอ่ะเพิ่งจะ
นะ
ทูอะทอดปลาทูอะ
ไม่ใช่
ลูกหอยยังไม่ย่าง
หอยหอยหอยใช้ย่างเอา
ทอดปลาทู ทอดปลาทูอะ
อ๋อจะทอดปลาทู โอเค นี่ เอากระทะเนี่ยเราทอด
นั่นแหละ
น่าจะได้นะใส่น้ำมันเยอะๆนะ
นี่มันมีอันนี้อยู่นะ หมดไหม
ไหนลองเอามาดูดิปลาทูเข้าได้ปะเอาเอาตัวปลาทูมาตัวนึง
วาง
ใส่ใส่ไปที่มันได้ปะ
จะได้จะฟางกันเองได้ปะ ได้
อ่าได้งั้นเอาอันนี้แหละเอามา ปลาทูล้างยัง
ดีเลยล้างแล้ว
โอเค หอมหอม เฮ้ย
ก่อนก่อน ใส่ถูก ใส่ถูกล็อกกันป่ะ ไม่ใช่เตามันเจ๊งแล้วเหรอ
มันไม่แวบเลย
อืม
แม่ง
น้ำมันไง
อ๋อ
ที่มันก็ดึงไอ้นี่มันออกขวดมันไม่ออกนี่เออ
เนี่ยไม่มีเกลือเนี่ยกลัวมันจะติด ของทอด
มันไม่ใช่ติดแล้วมันมีหนังมีมี
ทอดแค่สองตัวก่อนนะยกแรกมันจะติดยกแรก
ตัวอุ้ย
หอมแล้ว ใกล้ครับใกล้ จะทำคลิปเลย
อ๋ออัดคลิปมาฮะ
เออคลิป
เออเออถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรครับได้ผมต้องการคลิปธรรมชาติ
อ๋อเดี๋ยวเลย
เออ
อ๋อ
จะทำชูชีปลาทูทอด
อ๋อชูชีประตูทอดไม่ใช่เขาทำคลิปอยู่ตอนนี้
เหรอดีไหม
ไม่เป็นไร
อืม
คุยได้ไม่เป็นไรแล้วผมไม่ซีเรียสอะไร
อ๋อ อืม
อ๋อทำคลิป
คือว่าปลาทูที่นี่มันมันดังอยู่แล้วนะ
ใช่ผมไปซื้อที่ตลาดแม่กลองมันสดนะแล้วก็ตัวป้อม
อ๋อ ตาสีฟ้าเลยป่ะ
ๆไม่แกลกเลย
ไม่ครับ
ตัวป้อม
ป๋าคอหักไหม
ๆยังไม่หัก
หน้าไม่งอ
ไอ้ที่หักนี่เขาจับมันหัก
ไม่ใช่ เงินเงินถึงหน้าไม่งอหรอก
เออเงิน
เออ
เงินถึงหน้ามันไม่งอหรอก
หน้าไม่งอ
ถึงเราจะพุงใหญ่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
ไม่ถ้าของแม่กองเนี่ย
<laughs> ไม่งอ
ไม่ถ้าของแม่กองก็ต้องหน้างอคอหักนะ
ไอ้นั่นปลาทูนึ่ง
ไม่งอ ถ้าเงินถึงไม่งอ
มันไม่ใช่ปลาทูนึ่งปลาทูต้ม
เขาไม่ซื้อปลาทูต้มเลยทำไมมาไม่กองเขาต้องกินปลาทูสดสิครับ เออ เขาท่า
ไม่รู้อ่ะ แต่เราเราไม่รู้อ่ะ
โอ้
เออโอ้โหน่ากินหอมมาก
เออ
ไปทำซูชิกัน
ลงเลยนะ ทำธรรมดา
เขากำลังถ่ายคลิปเขาอยู่
ธรรมดาเวลาชูชีเขาใช้ปลาทูสดนะ
อ่า
แต่ผม ไม่ชอบกิน <laughs> ชอบทอดเออ
อ๋อ ผมก็ชอบกินปลาทูทอดนะเนื้อมันจะออก
ทอดแล้วเราก็ทำน้ำพริกราด
เนาะ
อันนี้เพิ่ง ป๋าไอ้อยู่ไอ้พวกไอ้หม่อมนั่นน่ะแดกปะ
ไม่ใช่
ดูมันนั่นแหละ
ดูมัน
เหรอ
เออเราก็ชอบนะ
ชอบ
ที่
เออ
ทรงนี้ไงชอบสไตล์นี้
มันทำ อืม
เหมือนมึงก็ชอบไว้หมอยยาว
แต่แล้วแต่สไตล์ใครใครชอบยังไง
แล้วต่อ
รูปนี้ก็ลงคลิป
นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกมันก็ตัดเองอ่ะ
เขาตัดได้เขาตัดได้
เออเมื่อก่อนผมอยากเอาไว้ผมยาวพอมันแย่หูหน่อยเดียวถ่ายทิ้งหมด <laughs> มันสไตล์ใครสไตล์มัน
นี่แหละมันก็คือว่า สไตล์มันเออเขาเอกลักษณ์เขา
อ่า
ถ้าไอ้นี่ผมสั้นอะไรก็ไม่ใช่ไง
เมื่อก่อนผมไว้หนวดยาวนะขาวบางทีเพื่อนมามาดึงบอกไว้ทำเหี้ยไว้เนี้ย
นะ
เหี้ยแต่กูชอบ
เออ คือสไตล์เขาไงอยากเขาอยากเป็นสไตล์เขาอะ
เออแล้วก็ แต่ผมอยากได้หุ่นอย่างเงี้ย
เออไม่ได้หรอก
แจ่มเลยไม่ได้หรอก
ไม่ได้ สามวันก็อ้วนเหมือนเดิมเหมือนผมอะ
ไม่
ไอหุ่นอย่างนี้ต้องดูดกัญชาเปล่า
ผมก็อ้วน ไม่โดด
ไม่เป็นครับ
<laughs>
กินกินเหล้าอย่างเดียวกินเบียร์อย่างเดียว
เออเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ผมกินไม่เป็นมันเลยได้หุ่นอย่างเงี้ย
ลองสิครับถ้าลองนะ
อ่า
ลองกินเหล้ากินเบียร์ดูแล้วว่า
อ่า
น่ากลัวมันจะ
อะไรมันจะเกิดขึ้น
น่ากลัวมันจะช้าไปแล้ว ตอนนี้ผมมี
ไม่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 ช้าครับไม่ช้าเร็ว
เออ เออ
กินเถอะเชื่อผม
ช้าไป
ไอ้ที่เร็วอะไปเร็วหรือไง
ไป
ไม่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 ใช่ไปเร็วคือเรากินปุ๊บเรามีบรรยากาศของเราเรากินเหล้ากินเบียร์เนี่ยมัน
<laughs>
ไอ้เจ็ดกูว่านี่เฮ้ย
มันจะมีความสุข
มึงพูดเยอะที่กูจะจับมึงยัดปืนใหญ่ยิงแม่งไปนู่น
<laughs>
อ๋อ ไปโน่นเลยเหรอ
เออยิง
อยู่ที่ไหนกันนะพี่อะ
ครับอยู่นู่นสารยา
โอ้ย อยู่นครปฐมจ้ะ
ไกลกว่าผมนิดนึง
ที่ไหนพี่อยู่ไหน
ผมอยู่วัดคลองตัน
ของตันของตันเจ็ดริ้วเนี่ยต้ม
คุณแบน
อ่าอ่า
แบนเนี่ย
อ่า
อ่า พี่มาทางนั้นป่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่มาทางนั้นป่ะ
จ้า
ไม่ไม่ได้มาหรอก
อ๋อผ่านมาทางนี้มันจะใกล้
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ไม่ไม่ไม่ผมมาทางนู้น
ไอ้
มามาทางไหน
ไอ้นี่มันชอบถนนนี้อย่างเดียวนะพระรามสองมหาชัยเนี่ย
อ๋อชอบไปแวะมากิโลหนึ่ง
ไม่ใช่
อ่ะ
เออเลย
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องแล้วครับไม่ได้เรื่องแล้ว
กิ
คน
กิโลหนึ่งมัน
คนกินเหล้ากินเบียร์ไม่ต้องพูดถึง เรื่องนั้นจบ
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก แต่ไปบ่อย ไม่ชอบแต่ไปบ่อย
เห็นนั่ง
ได้ไหมคะ แต่หอยได้ตัวใหญ่
มีส้มตำด้วย ลมแรงหอยแทบจะไม่สุก อันไหนไม่นั่นยกลงหน่อยมันลกเม่เม่หอยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะนึ่งอีก
ย่างไปเรื่อยๆแบบข้าว
ย่างอีกย่างไปเยอะๆอ่ะเปิดหม้อข้าวโชว์หน่อย
เปิดข้าวก็ดูหน่อย
โอเคน่ากินมากเลย มีอะไรจะโชว์อีกไหม อ่ะแค่นี้นะ ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวหน้ามืด โอเค
คือไม้มันเป็น
ที่เราได้ขัดไอ้นี่อยู่นี่มาข้างล่างวะไอ้เมย์นู่นข้างล่าง
อะไร ดมก่อนกินเด้อ
ตอนแรกตอนแรกต้องทำนี้
เออว่ะ
ต้องหลอกนั่นแหละ
ทำมันเถอะ
ชามเหลือเฟือ แม่ว่างอยู่ใบนึง
อืมอย่างนี้หวานได้หาเลยเนี่ย
แต่แขกชอบลวกอย่างนั้น ไม่ให้สุกเยอะเขาบอก
ใหญ่เขาชอบกินอย่างเงี้ย
วันที่หอยหอยลายที่เราเข้าไปเอง
ดมก่อนนะ เยี่ยโลตั้งร้อยแปดสิบ
น่าเกลื่อนเกลื่อน
อะไร
หอยหวาน
เออ
ขมที่หายหอยหวานนี่
เกลื่อนเกลื่อน
เอามาหยิบหอยนั่นมากินน่ะน่ะหอยหอยหน้าไม้อะมาสักสองสามไม้มา ซื้อใหม่เอามากินหอยหวาน
นี่ก็กินให้หมดเลย
โน่นเอามาให้มันในนี้ไอ้ถุงนั่นน่ะ
พี่น้องเนี่ยกินให้หมดนะไม่เอากลับบ้านนะ พี่น้องไม่ต้องเอาของนั้นไม่เอา
เอา หอยหวานเนี่ย
เนี่ยก็ห่างเนี่ยนะ
อืม สี่ตัวห้าตัว
แล้วเรา
เขากดเบอร์ กดไม่เป็นเขาบอกเขาจำชื่อไม่เป็น ไอ้คนเขากดได้ เด็กกดไม่เป็น
เขาไม่ฝึกด้วยยายเล็กอ่ะ
อืม
เขาใช้ยังกดในนี่อยู่เป็นตัวเลข
อืมเขาจดไอ้เบอร์ใส่นี่ไว้ถึงจะกดไปได้ หรือหรือเขาพิมพ์ไว้มีชื่ออ่ะ
จะแบ่งเขาสักสองตัวเราก็ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ มาดอนหอยหลอดกันก็ดีครับใกล้บ้านครับเจ็ดสิบโลพอดีเลย เดินทางไม่ไกล